สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะของเรานะ วันนี้นกจะมาเปิดไพ่ดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ 2563 นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สภาวะอารมณ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะในช่วงเดือนนี้ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ เป็นการเปิดไพ่แบบโดยรวมเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เรื่องราว นะอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้นะ ขอดูค่ะ ชาวราศีกันย์คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ Justice ค่ะ Justice King ถือดาบ Knight ถือดาบ เด็กถือเหรียญค่ะ 10 ดาบ ตัวคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้เหมือนคุณมีเรื่องให้คิดและตัดสินใจ คุณกำลังชั่งใจอะไรบางอย่าง คุณกำลัง ต้องคิดและตัดสินใจ กับความถูกต้องอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลนะคะ ชาวธาตุลมหรือว่าชาวธาตุดินนะ ก็คุยกับใครก็ได้นะคะ คุณกำลังคิดตัดสินใจอยู่ว่า คุณจะเอายังไงนะคะ คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ในถือดาบ มันมีการจบกันไปแล้ว สิ้นสุดกันไปแล้วนะคะ 10 ดาบ คุณได้เดินหน้าไปแล้ว แต่คุณก็ยังกลับมาคิดนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางจริงๆนะคะ มันเปราะบางนะ คุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณนะคะ เหมือนคุณเดินหน้าแล้วอะ แต่คุณก็ยังมาต้องมานั่งคิดนะคะ มัน มีเรื่องอะไรบางอย่างให้คุณต้องตัดสินใจอยู่นั่นเองนะ ขอดูว่าคุณเจออะไรมาคะ ชาวราศีกันย์ คุณเจออะไรมา ที่ High Priestess ค่ะ 6 ดาบ 1 ถ้วย โอเค คุณเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆ ไม่ได้เปิดเผย ความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีความแน่นอนในความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีใครสักคนหนึ่งอ่ะหันหลังให้กับคุณไปแล้ว นะคะ ความสัมพันธ์ที่จริงๆ มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีอะค่ะ 1 ถ้วย ความรู้สึกที่จริงใจต่อกันนะ แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยนะคะ ความสัมพันธ์ลับๆนะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายหันหลังให้กับคุณไป คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์ในช่วงเวลากลางคืนน่ะ หรือเป็นคนที่น่าค้นหานะคะ คนคนนี้บุคลิกเขานะคะ มีเสน่ห์ เขาก็จริงใจกับคุณนะ แต่เขาไปจากคุณแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ว่าตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะ ตัวเขาคนนั้นของชาวราศีกันย์ The Tower ค่ะ 2 ไม้ 10 ไม้ค่ะ Strength ค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนคนคนนี้นะ เวลาคุยกับเขาต้องมีเหตุมีผลนะคะ อาจจะเป็นคนไกลด้วยคนคนนี้นะ สภาวะอารมณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ตัวเขายังคงรู้สึกพังๆนะ เป็น The Tower หรือถ้าเขารู้สึก ถ้ามีปัญหากับคุณนะเขาก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนเก่งค่ะ คนคนนี้นะ Strength เป็นคนเก่ง นะ เคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรต่อมีอะไรเรื่องราวต่างๆมา เขาก็เป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตของเขาเหมือนกันนะ10 ไม้เขายังรู้สึกแบกความรู้สึกอะไรบางอย่างไว้อยู่แล้วมีการรอคอยค่ะ รอคอยอะไรคะอ๋อ Judgment ขึ้นมา เขารอคอย ที่จะให้ความจริงอะไรบางอย่างถูกเปิดเผยขึ้นอยู่นะคะ ประมาณนี้นะ คนคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกับคุณมากๆนะคะ ในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมหรืออายุวัยไลฟ์สไตล์ ภาษา การสื่อสารพวกนี้ต่างกันมากๆกับคุณนะคะ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะมีเป็นความสัมพันธ์ที่มีการไปๆกลับๆกันด้วยนะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวราศีกันย์ เด็กถือถ้วยค่ะ10 เหรียญ The Hermit เขาก็คิดถึงคุณนะ ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่เลยค่ะ แต่เขาก็นิ่งเฉยกับคุณเช่นกันนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน หรือชาวราศีกันนะคะ ด้วยกัน ก็ได้ นะ คุยกับใครก็ได้นะ เขามีการดูคุณอยู่ส่องคุณอยู่นะ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรเช่นกันนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่ เขาเป็นคนที่มีความรู้นะ ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายนะคะ ขอดูว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวราศีกันย์ 7 ไม้ค่ะ 9 ถ้วยค่ะ 7 ไม้คืออะไรคะ ขยาย7 ไม้หน่อยค่ะ คุณเหมือนคุณอยากจะเดินหน้าแล้วนะ คุณพยายามที่จะไปข้างหน้าแล้วนะ ชาวราศีกันย์ แต่คุณก็มีความละล้าละลังอะไรบางอย่าง เจ็ดดาบ กับความสัมพันธ์ลับๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยเนี่ย คุณยังมีการให้ความสนใจเขาอยู่ คือคุณเนี่ยพยายามที่จะไปข้างหน้าแล้วแหละ แต่คุณก็มีความละล้าละลังอยู่นั่นเองนะ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณค่ะ 9ถ้วย เหมือนคุณมีความสุข มีความมั่นใจ มีความแบบ คืออยู่กับตัวเองได้อะ แต่จริงๆแล้วลึกๆนะคะ 5ถ้วยคุณก็มีความเสียใจ มีความรู้สึกผิดลึกๆอยู่ในใจนะคะ นะ คิดถึงเขาอยู่เหมือนกันนะ รู้สึกผิดกับเขา ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำกับเขานะคะ ขอดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีกันย์ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ The Hierophant นะคะ หนึ่งไม้ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟหรือชาวราศีพฤษภนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ The Hierophant คืออะไรคะ 6เหรียญ เหมือนคุณจะมีโอกาสได้ตัดสินใจหรือได้ไปปรึกษาปัญหาอะไรบางอย่าง กับคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าคุณนะคะ แล้ว คุณก็ 6เหรียญ ไปปรึกษาแล้วคุณก็จะได้ คุณอยากจะไปขอโอกาสใครสักคนหนึ่งอะค่ะ คนที่มีความต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรม คนที่คุณยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ คุณจะไปขอโอกาสจากเขา นะคะ เป็น6เหรียญ เขาดู6เหรียญคือ6ไม้ ใช่ คือคุณยังรู้สึกดีๆกับเขา คุณยังคาดหวังว่ามันจะไปต่อได้นะคะ เป็นคิงถือไม้ คุณยังเฝ้าดูเขาอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ คุณอยากได้รับโอกาสจากเขา คุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ขอโอกาสจากเขาแหละ ใช่ การขอโอกาสครั้งนี้นะคะ เหมือนกับคุณต้องไปปรึกษาผู้รู้ คนที่คุณให้ความนับถือค่ะ ว่าจะเอายังไงดี จะขอโอกาสจากเขายังไงดี คนคนนี้นะคะ <coughs> ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ 1 ดาบ 5 ไม้ 8 ไม้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณตัดใจไปแล้ว คนที่คุณไม่อยากจะผูกมัด ไม่อยากจะมีสถานะกับเขาเนี่ย คนที่มีปัญหากับคุณเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อสื่อสารกันอย่างกระทันหันนะคะ 8 ไม้ขึ้นมาเนี่ย นะ ติดต่อสื่อสารกันอย่างกระทันหัน เขาอาจจะติดต่อคุณมาหรือคุณติดต่อเขาไปก็ได้นะคะ คนที่มีปัญหา กับคุณเนี่ยแหละ เดี๋ยวขอดู 5 ไม้คืออะไรคะ The Star นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุม เหมือนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังคงมีคนคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อพูดคุยกันนะคะสำหรับ ชาวราศีกัน นะ จากที่ ตัดใจกันไปแล้ว มีปัญหากันไปแล้วนะคะ ไม่คิดว่า จะได้ติดต่อก็อยู่ๆก็อาจจะได้พูดได้คุยกันนะ ขอดูค่ะ คนโสดชาวราศีกันหน่อย The Sun ค่ะ ในช่วงนี้คุณน่าจะแฮปปี้นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตของคุณอย่างแฮปปี้เลยนะคะ Queen ถือเหรียญแล้วก็5ดาบ แต่ลึกๆแล้วนะคะ ใน ใจคุณยังถืออะไรบางอย่างไว้อยู่นะ ชาวราศีกันนะ ถือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณก็ไม่ได้เรียกร้อง ที่จะทำอะไร เขาอาจจะเป็นคนที่ทะเลาะกับคุณ มีปัญหากับคุณ 5 ดาบ หันหลังให้กับคุณไปแล้วนะคะ ด้วยอีโก้ของทั้งสองคนที่ไม่ยอมกัน จริงๆคุณก็เหมือนกับเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตของคุณแล้วแหละ แต่ลึกๆนะคะ คุณก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ยังติดอยู่ในใจนะ มาดูการงานค่ะ การงานชาวราศีกันค่ะ การงานนี่เก้าไม้ก็ ยึดงานเก่าไว้เป็นหลักเลยนะคะ อย่าถ้าจะคิดจะย้ายงานหรือโยกย้ายอะไรก็อย่าเพิ่งโยกย้ายในตอนนี้นะคะ อยู่ที่ทำงานเดิมๆไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องมีการโยกย้ายอะไรทั้งนั้นนะ เกาะงานเก่าไว้ให้แน่นๆนะคะ การเงินค่ะ การเงิน7ถ้วยคุณก็ได้ เงินค่อนข้างดีนะ เงินจากที่ทำงานของคุณนะคะ ได้เงินจากไอเดีย ได้เงินจากความสามารถของคุณนะคะ ผลงานของคุณนะ สุขภาพค่ะ The World ค่ะ สุขภาพดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ชาวราศีกันนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับชาวราศีกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามช่องนี้นะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับนกมากๆเลยนะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ